สวัสดีค่ะ บิเดียสวัสดีค่ะ <laughs> ทำอะไร สวัสดีคุณลุงคุณป้าหน่อยเร็วๆ บิเดีย เน่าบิเดียอยากกินไข่เจียวแล้วฮะ <laughs> เดี๋ยวเอาช้อน What is the label? นี่ไข่เจียวน้องบิเดียจ้า ใส่แครอทแล้วก็ไอ้มะเขือเทศค่ะ สวัสดีค่ะก่อน <laughs> แล้วก็ของกิฟก็ผัดเนี่ยค่ะ ใบมะกรูดใส่กุ้งค่ะ ไม่มีใบกะเพราจ้ะ พุทโธ <laughs> สวัสดีค่ะ มาจ้า มากินข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะ โอ้ยกินเสร็จแล้วจะพากันไปนี่ค่ะ ไปเดินป่า ในเมืองไอเฮเลเฟนค่ะเมืองหนึ่งของจังหวัดฟริสแลนด์นี่แหละค่ะ เราอยู่จังหวัดฟริสแลนด์นะคะ แต่ว่าอยู่เมืองเลียววาเดนนะคะ เมืองเลียววาเดนนี่จะเป็นเมืองหลวงของจังหวัดฟริสแลนด์นะคะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จจะพาไอ้น้องบีเดียไปเดินป่าจะเข้าป่าอย่างเดียว <laughs> แล้วก็ แซ่บไหม มา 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 อุก ป๊าป๊ากันอุกแล้วถึงเนาะ อร่อยไหมบิเดีย อ้ำก่อน บิเดียกินเก่งมากเลย
Zo.
แล้วก็จะพากันแวะเอาของขวัญจะไปให้หลานโรเบิร์ต เพราะว่าเขาอาทิตย์ที่แล้ววันเกิดเขาค่ะ เราไม่ได้ไปค่ะ เดี๋ยวเรารีบกินข้าวก่อน มันไอ้นี่แล้วจ้ะ มันบ่ายโมงแล้ว
Bidia. Ja.
โอ้ เต็มปากเลย อร่อยไหมลูก เดี๋ยว บิเดียก็ได้ทรงผมทรงนี้ เอาออกจาก ตอนนี้ไม่ชอบให้มัดผมแล้ว อยากเป็นเด็กเกาหลี <laughs> There is Korean meisje, hè? อร่อยไหมไข่เจียวอ่ะ Goed zo. จ้ะ นัดกับหลานโรเบิร์ตเอาไว้บ่าย 3 ค่ะ เพราะไปเดินก็ประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงค่ะในป่าเนาะ เดี๋ยวถ้าไปกิ๊บก็จะถ่ายให้ดูค่ะบรรยากาศ เพราะว่ากิ๊บก็ไม่เคยไปเหมือนกันค่ะ ให้น้องบิเดียนอนจ้ะ นอนแล้วเอารถเข็นไปด้วยให้เขานอน พอตื่นก็ไปหาเขาเลยค่ะ เพราะว่าป่าเนี่ยมันอยู่แถวบ้านเขาค่ะ มันอยู่เฮเลเฟนแหละค่ะ อยู่แถวบ้านเขา อ้ำก่อน แล้วก็ป๊าป๊า เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวเอามาเล่นไหมครับ
Ja.
โอ้ย กินไข่เจียว
Niks tegen Nederlands en Thais.
อาบน้ำลงมาจะรีบรีบรีบมาทำกับข้าว อร่อยไหมลูก อ๋อ เดี๋ยว ฮะ คำใหญ่ไปป้าป๋า อีกสักครู่ครับ เดี๋ยว พ่อก็ป้อน ป้อน
Snel.
รีบกินก่อน รีบ
Helpen? Ja.
บิเดียพร้อมยัง Let's go ป้าป๊า บิเดียถึงแล้วลูก ลงมาไหม ถึงแล้วเนี่ยป่านกเต็มเลยไปดูนกไหมลูก เล่นแต่โทรศัพท์อยู่ ถึงแล้วถึงแล้ว
Telefoon? Ja? Goed zo. 1, 2. Hoppakee.
ไปดูนกกันลูก ถึงแล้วจ้ะ ไป นี่ เป็นป่าค่ะ ป่า มีแต่ป่าโน่นค่ะ เสียงนก เดี๋ยวพาคุณลุงคุณป้าไปเดินป่าเนาะ
Even vast.
ป่าใหญ่มากเลยจ้ะ นู่นค่ะ
Ruig het bos. Ik
นะ
zie de schoenen ook, hè?
โอ้ มีรองเท้าด้วยค่ะ บิเดียมีรองเท้าไหม นี่ใส่รองเท้ายัง นี่ค่ะ ชื่อเนี่ยค่ะ ชื่อที่เรามา Wandelnetwerk ค่ะ
Zie, staat hier ook op. Hier op, wandelnetwerk en hier, Oranjewoud.
ตรงนั้นก็มีค่ะ Wandelnetwerk ค่ะ ชื่อป่าเนี้ย ไปบิเดียไป พาคุณ ลุงคุณป้าเราไปดูนก
Ja, even kijken. Zie je de nox?
นกอยู่ไหน
Ik hoor de nokkies.
เนี่ยค่ะ บรรยากาศจ้ะ นกเยอะ นกเยอะ เสียงนกเต็มเลย นี่ป้าย
Geen toegang voor gemotoriseerd verkeer en loslopende honden of paarden. Mag niet loslopen. Ben jij een paard? Nee. Ben jij?
เราเดินมาฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งโน้นมันเดินยากค่ะ ฝนมันตก เดี๋ยวจะพาไปดูโน่น ฝั่งโน้น เยอะ โน่นค่ะ ฝั่งโน้นเดินไป พากันเดินกลับมาจ้ะ นี่เป็นโรงแรมค่ะ ตรงเนี้ย เนี่ยค่ะ โรงแรม แล้วก็มีดอกไม้สวยด้วยค่ะ นี่ค่ะ ดอกไม้สวยมากเลย <laughs> เอ้า นี่ mooie bloemen hier เนี่ย ไปไปไป บิเดียเห็นไหมลูก ใครยืนอยู่ตรงนั้นน่ะในกระจกน่ะบิเดีย
Dit is gewoon kunst.
ใครยืนอยู่ตรงนั้น
Kunst.
<laughs> อันนี้เป็นด้านหน้าโรงแรมค่ะ ไปไปไป คนมันเดินเยอะมากเลยจ้ะ มันเป็นป่าใหญ่มากเลยค่ะ โอ้ คนเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาชอบเดินค่ะ โอ้ย ชอบเดิน เขาก็ทำป่าไว้ให้คนเดินเงี้ยค่ะ คนเดินเยอะมากเลยค่ะ นี่เขามาเดินนะคะ ตั้งใจมาเดินออกกำลังกายนะคะ ป่าใหญ่มากจ้ะ คนดัตช์นี่ชอบเดินมากเลยค่ะ นี่ก็บ้านสวยจ้ะอีกหลังนึงเนาะเดินมาเจอแถวนี้มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆค่ะโน่นข้างในก็เป็นที่จอดรถเขาเนาะมีแต่บ้านคนรวยค่ะแถวนี้ บ้านพร้อมที่ดินโน่นตรงข้ามกับเนี่ยค่ะกับป่าเขาชอบอยู่ในป่าจ้ะมีหมาด้วย บิเดียฮอนจ้ะอันนี้ Landgoed Oranjewoud แถวนี้เขาเรียกว่า Oranjewoud ค่ะ แถว area นี้ แล้วก็มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆมากจ้ะโอ้ยกิบเดินจะเหนื่อยแล้วค่ะบิเดียรอก่อนรอก่อน แดดไปไหนแล้วเย็นจังเลย เนี่ยค่ะ มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆค่ะ สวยๆเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายบ้านสวยๆให้คุณลุงคุณป้าดูก่อนนี่ เนเธอร์แลนด์เนี่ย แล้วก็บ้านคนรวยค่ะ นี่ บ้านเขาก็ เนี่ยค่ะ มีสระว่ายน้ำนะคะ หน้าบ้านทุกหลังเลยนะคะ นี่ <laughs> บิเดีย นี่เห็นบ้านสวยไหมลูก นี่มองเข้าไป Even omdraaien zie jij? Zie jij daar? Heel mooi. กดกริ่งสิกริ่ง ขอกินกาแฟหน่อยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ต้นไม้ก็สวยมากเลยนะคะ เนี่ยต้นเนี้ยเนี่ยจ้ะหน้าบ้านเขาค่ะ นี่เขาก็จะมีสระว่ายน้ำใหญ่มากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นบ้านคนรวยเขาก็จะเรียกว่า Landgoed ค่ะ เรียกว่า Landgoed อะไรลูก ฮะ อะไรคะโน่นฝั่งโน้นก็มีค่ะบ้าน Dat is niet geen landgoed denk ik นี่ อันนั้นไม่ใช่
Nee, is wandelpark.
โอ้อันนั้นเป็นที่เดินเล่นเป็นสวนค่ะ
Park.
ไม่ใช่ไอ้นี่ค่ะ แต่ถ้าเป็นบ้านหลังใหญ่ ๆ แบบนี้เขาเรียกว่า landgoed ค่ะ อันนี้คือคนรวยมากค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปต่อแล้วค่ะ อันนั้นเป็นบ้านเป็ดจ้ะ บ้านกลางน้ำเลยค่ะ บิเดียเห็นไหมนนเนี่ยค่ะ เป็ดลอยน้ำอยู่เนาะไหนซูมดูซิมีเป็ดกี่ตัว บ้านสวยจังเลยนะคะ เป็ด นี่ก็มีต้นไม้ค่ะ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะสวยเนาะ เป็นยังไงบ้างคะ Is บิเดีย moe บิเดียไม่เหนื่อยหรอกบิเดียนั่งอยู่เฉยๆใช่ไหมลูก เนี่ยค่ะ เรากลับมาที่รถแล้วค่ะ เรากลับมาแล้ว เราจะกลับบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวแวะเอาของขวัญไปให้ร้านโรเบิร์ตแล้วเราก็จะกลับบ้านนะคะอ่ะน้องบิเดีย bye bye คุณลุงคุณป้าก่อนเร็วๆอ่ะ bye bye ก่อนค่ะ น้องบิเดียกลับบ้านก่อนนะคะ เดินเหนื่อยแล้วค่ะ ป่าใหญ่มากเลย <laughs> bye bye ด้วยดู bye bye ค่ะ ด้วยดูบิเดีย